สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ของคราบยางมะตอย นะครับ ที่ติดตาม บอดี้รถนะครับ หรือว่าสีรถนะครับ มีผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ คือตัวนี้เลยนะครับ น้ำมันอเนกประสงค์ WD-40 มาตรฐานจากสหรัฐอเมริกาครับ ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเด่นเลยนะครับ คือหล่อลื่นป้องกันสนิมไล่ความชื้นคลายความติดขัดทำความสะอาดคราบสกปรกคราบยางมะตอยคราบกรดเกลือตามขั้วแบตเตอรี่ครับ หรือแม้กระทั่งคราบกาวสติกเกอร์คราบปากกาเคมี นะครับ 1,000 ปัญหาจบเพียงกระป๋องเดียวครับ WD-40 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองฉีด ดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของ WD-40 เนี่ยนอกจากหล่อลื่นป้องกันสนิมเนี่ยยังทำความสะอาดคราบสกปรกคราบยางมะตอยได้มากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง สาธิตการเช็ดก่อนนะครับ ไม่ออกเลยนะครับ เป็นคราบยางมะตอยที่ฝังแน่นนะครับ วิธีการฉีดนะครับ จะมีเทคนิคนิดๆครับ จะมีจุดสีน้ำเงินนะครับ ให้ปรับลูกศรไปที่จุดสีน้ำเงินครับ แล้วก็ฉีดทำการฉีดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าน้ำยาหมดแก๊สก็จะหมดตามด้วยนะครับ ไม่เหลือหลงเหลือปริมาณ น้ำยาให้นะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยขาดทุนนะครับ เห็นไหมครับ แค่ผมฉีดไปแป๊บเดียวเอง ว้าว ประสิทธิภาพของ WD ไม่กัดสีรถด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้ประจำนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษเลยครับ ไม่กัดสีรถนะครับ ฉีดไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาที แล้วก็เช็ดออกนะครับคราบ ยางมะตอยที่ติดตามสีรถ ก็จะหมดไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำยา ที่เป็นผลิตภัณฑ์แพงๆ ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดคราบยางมะตอยโดยตรง ตัวนี้ครับ น้ำมันอเนกประสงค์ WD-40 สามารถช่วยคุณได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเด่นของ WD-40 นะครับ เป็นน้ำมันที่ทำมาจากตัว คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็นตัวสกัดน้ำมันออกมานะครับ หรือว่าสาร CO2 นั่นเองครับ ไม่มีสารประหลอด ไม่มีกลิ่นเหม็นฉุน ไม่มีสาร CFC นะครับ ตัวนี้ ไม่เป็นอันตราย ทำให้กลิ่น รู้สึกว่าวันนี้เราสามารถใช้งานได้สบายครับ แล้วผมเองก็เป็นช่างซ่อมเครื่องมืออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมใช้ในการล้างเครื่องมือหรือฉีดในเรื่องของตัวน็อต นะครับ ที่เป็นสนิมอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถช่วยได้เลยนะครับ แม้กระทั่งไล่ความชื้นที่ตัววงจรสวิตช์ อะไรต่างๆยังสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ เรามาลองดูกันนะครับ ว่าถ้าวันนี้ผมฉีดน้ำมันอเนกประสงค์ไปแล้ว ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้างครับ มาลองเช็ดกันเลยนะครับ ว้าว เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้าง เป็นไงครับ ออกจริงๆนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ไม่ได้แค่ทำหน้าที่หล่อลื่น ป้องกันสนิมและไล่ความชื้นครับ ยังทำความสะอาดคราบยางมะตอยได้จริงครับ เห็นผลได้จริงครับ ไม่กัดสีรถนะครับ ไม่กัดสีรถแน่นอนนะครับ 1,000 ปัญหาจบเพียงกระป๋องเดียวครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมคุณสมบัติดีๆนะครับของ WD-40 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามเพจของ WD-40 หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ